สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful วันนี้จะมาแกงขี้เหล็กนะครับผมก็สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ง่ายและก็อร่อยนะครับผมหัวใจหลักก็คือปลาเค็มเจ มีพริกแกงแดง ติดตามดูสูตรทำพริกแกงแดงได้นะครับ มีกะทิด้วย มีใบโหระพา หรือใช้ใบนางรักก็ได้ มีกระชาย แล้วก็มีปลาเค็มเจนะ สูตรนี้จะใช้ปลาเค็มนะครับผมแล้วก็มีขี้เหล็กเนาะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาแกงกันผมจะใส่แค่นี้แล้วก็อร่อยนะผมเดี๋ยวเราจะใส่คนอร์ก้อนเครื่องปรุงเนาะนะครับผมเคี่ยวกะทิให้แตกมัน การเคี่ยวกะทิให้แตกมันจะทำให้พริกแกงของเราไม่ทำให้แกงของเรามันไม่เสียง่ายนะครับผมสูตรทำพริกแกงตำเองได้เข้าไปดูสูตรในช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผมมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายกะปิเจนะครับผมตามรวมกันเลยนะครับผมก็เขาเรียกว่าเราไปดูสูตรได้เนาะเพราะว่าผมก็เคยเอาไว้ทิ้งไว้แล้วนะครับผมก็เขาเรียกว่าถ้าท่านใดหาไม่เจอก็สอบถามผมเข้ามาได้นะผมเดี๋ยวผมจะหาให้ อันนี้เราก็จะทำการเคี่ยวในหม้อเลยจะได้ไม่ต้องแบบง่ายๆนะพี่น้องนะแบบง่ายๆใส่ง่ายๆ วันนี้ใช้กะทิกล่องนะครับผม แต่ว่าปลามะพร้าวก็มีพี่น้องดกดกพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันลูกพี่ลูกน้อง <laughs> ไม่ทันลูกพี่ลูกน้อง เพิ่นนะอาชีพเพิ่นอาชีพเพิ่น <laughs> ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราจะทำการแกงพริกแกงกันนะครับผมไม่ทันลูกพี่ลูกน้อง เพราะว่าเอาไปเลี้ยงงานบุญเยอะนะประมาณนั้น ประมาณนั้นแหละพี่น้อง ก็งานบุญเยอะช่วงนี้ก็ร่วมบุญกันเนาะเราก็จะเคี่ยวให้พริกแกงแบบหอมไปเลยนะการเคี่ยวกะทิให้แตกมันจะทำให้แกงของเราไม่เสียง่ายเคยบอกไปแล้วนะครับผมสังเกตไหมเวลาเราทำทานเองมันจะไม่เสียเนี่ยผมทำหม้อใหญ่นะผมก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้แล้วผมก็ใส่ไมโครเวฟเวฟเอานะครับผมประมาณนั้นเนาะก็ง่ายสะดวกง่ายสำหรับเขาเรียกว่าอะไรอะหรือจะทำแบบง่ายๆไม่ต้องใช้พริกแกงได้นะ เอาตำพริกใส่กะปิใส่กระชาย แล้วก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดตำใส่สดๆเลย แบบนั้นก็อร่อยพี่น้องเคี่ยวไปให้มันแตกมันพี่น้อง แตกมันละ แต่ว่าใส่ไปอีก อย่าลืมน้ำย่านางนะผมเอาย่านางตำรวมกับข้าวสารที่แช่ไว้ แล้วก็มาคั้นเอาน้ำได้ครับ ลืมไป แกงขี้เหล็กนะครับผมอย่างที่บอกไป มันต้องมีอะไรรู้ไหมครับ แกงขี้เหล็กนี่แกงใส่ลูกชิ้นอร่อยนะเข้ากันย่านาง จริงๆน้ำย่านางเนี่ยต้องตำคู่ผสมข้าวถึงจะมีความอร่อยนะ ผมเคยทำแกงขี้เหล็กไปแล้วนะผมสูตรนั้นจะเป็นสูตรที่เขาเรียกว่า โบราณเลยสูตรผู้เฒ่าผู้แก่เลย ผมลงสูตรไว้แล้วนานแล้ว สูตรนั้นอร่อยผมชอบทำทาน แต่สูตรนั้นจะเป็นขั้นตอนที่ดูเหมือนจะยุ่งยากนะผมดูยุ่งยาก แต่ความอร่อยและความพิถีพิถันเป็นเลิศ มันอร่อยจริง ๆ บอกไม่ถูก มันอร่อยจริง ๆ นะ สูตรนั้นสูตรทำน้ำยาขนมจีนสูตรโบราณลองเข้าไปดู แล้วก็เป็นสูตรปู่ย่าตายายผม มันจะมีความอร่อย การทำอาหารเจเนี่ยถ้าเราลงรายละเอียดเข้าไปใส่ใจอ่ะมันพิถีพิถัน แต่นี้จะทำให้สูตรดูแบบง่ายแล้วมีง่ายกว่านี้อีกที่เคยลงไว้ก่อนหน้านี้แกงขี้เหล็กนี่มีหลายสูตรบ้างรู้สึกว่าสูตรนี้จะเป็นสูตรที่3เป็นสูตรที่4เนี่ยที่ผมจะทำลงแบบง่ายแสนง่ายง่ายพี่น้องพี่น้องเอ้ยพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการ อ่ะใส่น้ำไปหน่อย โอเค ใส่ปลาเค็มเจไป2ชิ้นนะครับผม บีให้ยุ่ยๆ เวลาปรุง อย่าเพิ่งใส่เวลาแกงอ่ะหนักมันจะหนักกับข้าวทุกอย่างหนักเกลือเนาะ หนักเกลือก่อน เราบี้ให้มันยุ่ยๆยุ่ยๆไปก่อนนะครับผม ใส่ปลาเค็มมันจะมีความอร่อยมันจะชูรสอันนี้ก็เป็นสูตร อีกสูตรหนึ่งนะครับจะทำให้ดูนะ ชิ้นหนึ่งบางทีก็เหลือเฟือแล้ว นะครับผม ใส่ให้ดู บีทำทานเองเนาะอันนี้เนาะ ถ้าเราทำทานคนอื่นทานเราก็ต้องจริงๆการทำกับข้าวเนี่ยเราความสะอาดมาเป็นเลิศอยู่แล้วนะครับผมประมาณนั้นเนาะขี้เหล็กลงไปเลยลืมเอาขี้เหล็กออกจากตู้พี่น้อง เนาะพอดีว่าจะทำเมนูนี้ด้วยเมนูต้มพะโล้หน่อไม้นะครับผมเดี๋ยวจะทำลงสูตรให้ดูนะสูตรนี้ก็อร่อยต้มพะโล้หน่อไม้โอเค เดี๋ยวเอาแกงขี้เหล็กไปก่อน ทุบกระชายใส่ลงไปบางคนถ้าพริกแกงมันมีกะปิแล้วก็ไม่ต้องใส่ปลาร้าเนาะหรือว่าจะใส่ปลาร้าไปก็ได้นะครับผมแล้วแต่เราเลยสามารถใส่ปลาร้าก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับผมแต่ผมเสริมด้วยกะปิหน่อยนึงนะครับ ปรุงด้วยคนอร์เจนะครับผมซื้อได้ตามห้างทั่วไป ผมใส่ไป1ก้อน แค่นี้ นะครับหยอดซีอิ๊วขาวเพื่อความหอมนะครับผม ซีอิ๊วขาวเบอร์1นะ ใช้วัตถุดิบที่ดีรสชาติก็จะอร่อยถ้าเราปรุงไม่ขึ้นสามารถใส่น้ำมันหอยเจได้นะผมซื้อได้ตามห้างทั่วไปน้ำมันหอยเจก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมแต่ว่าผมไม่ใส่ผมใส่แค่นี้ก่อนนะเพราะว่าเราใส่ปลาเค็มไปแล้วนะครับผมมันจะมีความนัวอยู่แล้วนะครับ น้ำยานางใส่ลงไปเลยนะครับ จริงๆอ่ะสูตรโบราณเขาจะตำใส่กับข้าวนะพี่น้อง จะมีความแซ่บ นัว ย่านางก็จะมีประโยชน์มากเลยนะครับ ทุบตะไคร้ใส่ไปสักหน่อยนึง นะครับผม โอ เคเดือดแล้ว แกงขี้เหล็ก ผมชอบใส่แบบ แกงแบบอย่างนี้แหละไม่ค่อยใส่อะไรหรอก แต่ใส่ลูกชิ้นกระแสบได้พี่น้องเด้อ อ่ะ ชิมก่อน ตักใส่ช้อนกลางนะครับ นี่ตักใส่ช้อนกลางแบบนี้แล้วเราก็ชิมนะครับ แซ่บ ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงซีอิ๊วขาวหน่อยนึง แล้วก็คนอเจ ผมใช้ครัวเจไม่ใช่คนอเจรสดีเจใส่รสดีเจไปผมใช้ยี่ห้อครัวเจนะครับผมหรือไม่งั้นก็เป็นรสดีของไต้หวันเลยจะมีความอร่อยนะครับผมประมาณนั้นมัน ยี่ห้อครัวเจมันจะมีความรสชาติที่อร่อยอ่ะมันโอเคหน่อยนะผมโอเคแต่ถ้าแบบเอาอร่อยอร่อยเลยหัวเชื้อเลยแบบดีๆเลยก็คือเป็นผงซุปของ ผงซุปผักของไต้หวันนะผมอันนั้นอร่อยจริงนะครับผมถ้าไม่มีก็เป็นครัวเจมมันปรุง เข้ารสกว่าเนาะแล้ววัตถุดิบดีๆมันก็อร่อยไงปรุงแค่นี้พอเสร็จแล้ว ผมก็ใส่ใบนางรักหรือใส่ใบโหระพาลงไปเลย ยังไม่ต้องปิดเตานะผมถ้าเราปิด เตาแล้วใส่ใบโหระพาลงไปบางคนจะบอกว่าแบบนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเราทำปริมาณเยอะๆเนี่ย ใบโหระพาของเราจะดำ นะจะดำ ใส่ลงไปเลยไม่งั้นโหระพาเราจะดำแล้วไม่น่ารับประทานถ้าเราทำงานลงทานอะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นเลยเห็นแบบชัดเจนมากๆเร่งไฟไปก่อน ให้มันสลบไปเลย ให้มันสลบแล้วค่อยปิดเตา โอเค สีสันน่าทานไหมครับลองไปทำทานดูนะครับยังไงฝากช่องน้อยๆด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ